ดีค่ะวันนี้มาเจอกันกับมิวอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาตำส้มตำนะคะ เป็นตำลูกลันตุนะคะ เราไปซื้อมาเพราะว่าราคามันถูกนะคะ ก็เลยพากัน มา <laughs> มานั่งตำส้มตำในพื้นเลยนะคะ ก็ได้บรรยากาศดีนะคะ คิดถึงบ้าน ก็จะมาตอบคอมเมนต์นะคะ มีเพื่อนๆถามมาว่าจะกลับไทยตอนไหนนะคะ เราก็จะกลับบ้านนะคะ ตอนหลังปีใหม่ปีหน้านะ ก็เหมือนประมาณปีนี้แหละที่เรากลับตอนช่วงหลังปีใหม่นะ ปีหน้าเราก็ได้ plan ไปตอนช่วงหลังปีใหม่เหมือนกันนะคะ ก็ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ไปอยู่ไทยก็น่าจะประมาณเกือบสองเดือนนะคะ เหมือนเหมือนปีนี้เลยนะคะ ที่เราไปเนาะ เราก็จะมีวางแผนว่าไปเที่ยวทะเลใต้นะคะ ไปเที่ยวภาคใต้เนาะ ก็ไปบุรีรัมย์ไปพัทยาไปกรุงเทพนะคะ ไปหลายที่นะคะ วางแผนไว้เนาะ สามีนะคะ มิกะบอกว่าอยากจะขับรถนะคะ ไปเที่ยว ขับรถไปเที่ยวนะ ก็จะไปหลายที่นะ วางแผนไว้นะคะ ก็จะไปบุรีรัมย์ก่อนนะ จะไปอยู่บ้านสักประมาณสามอาทิตย์นะคะ เพราะว่าปีหน้านะเราจะขึ้นบ้านใหม่ด้วยนะคะ ขึ้นบ้านใหม่ของน้านะคะ น้า น้าที่อยู่อเมริกานะ แกจะให้มิวนะคะ จัดการ เออ จัดงานจัดอะไรอย่างงี้นะคะ แกก็บอกว่าเออไปบ้านพอดีเลย แกจะให้ขึ้น เพราะว่าตอนนี้บ้านแกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ทำกำแพง ทำนู่นทำนี่เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว ก็เหลือแค่ขึ้นบ้านใหม่ แต่แกไม่ได้มา แกไม่ได้มาเนาะ แกจะให้เราจัดการให้อะไรเงี้ยนะคะ เราก็โอเคนะอะไรเงี้ยนะ เออ เดี๋ยวจะไปจัดงานให้นะคะ ก็แค่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้แกอะไรเงี้ยนะคะ ตอนแรกนะคะ พวกเราว่าจะไปเที่ยวหลีเป๊ะนะคะ แต่ตอนนี้เปลี่ยนมาแล้วว่าจะไปกระบี่ <laughs> เปลี่ยนใจแล้วนะคะ ก็จะไปเที่ยวกระบี่ แล้วก็จะไปเที่ยวแถวๆนั้นด้วยนะคะ จะไปเกาะไปอะไรเงี้ยนะคะ พอไปถึงที่กรุงเทพนะคะ มิวกับสามีนะคะ ก็จะไปแจ้งจดทะเบียนสมรสที่เมืองไทยด้วยนะคะ ก็จะไปอยู่กรุงเทพก่อน แล้วก็จะไปทำเรื่องสแตมป์พวกอ่าอะไรนะ ใบทะเบียนสมรสอะไรเงี้ยนะ ที่เราเอามาจากฟินแลนด์เนาะ เอาไปแปลเป็นภาษาไทย แล้วก็เอาไปทับไปประทับตราที่กงสุลนะคะ หลักสี่เนาะ ก็จะไปจ้างเขาทำอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็จะให้เอกสารเขาให้เขาให้เขาส่งมาที่บุรีรัมย์ให้ส่งมาที่อำเภอกระสัง เราก็จะไปยื่นเรื่องนะคะ ทางอำเภอเนาะให้เพื่อนไปถามให้ เขาบอกว่าต้องการแค่ต้องการแค่ใบทะเบียนสมรสภาษาอังกฤษ แล้วก็พาสปอร์ตของสามีนะ ไปประทับตราให้เรียบร้อยนะคะ ประทับตราจากที่ฟินแลนด์ปุ๊บ แล้วก็ไปแปลไทย แปลไทยเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็นู่นไปที่กรุงเทพนะคะ ไปที่กงสุลหลักสี่เนาะ แล้วก็ประทับตราอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ไปที่อำเภอนะคะ แล้วก็ไปมีมีพยานสองคนนะคะ ก็จะไปที่อำเภอเนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไหมอะไรเงี้ยนะคะ ก็รอดูติดตามเนาะว่าจะเป็นยังไงนะคะ เรายังไม่ได้แจ้งแจ้งสถานะที่เมืองไทยเลยนะคะ เพราะว่าเราก็อยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ทำให้มันเรียบร้อยอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็จะย้ายออกจากทะเบียนบ้านของแม่ด้วยนะคะ เพราะว่าเรามีทะเบียนบ้านของเราเองแล้วเนาะ เราก็จะย้ายออกไปเลยอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็แจ้งทะเบียนสมรสทำให้เรียบร้อยไปในในในรอบเดียวเลยอะไรเงี้ยนะคะ ก็หวังว่าที่อำเภอกระสังจะง่ายนะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ บางคนบอกว่าแต่ละที่ก็คือเอาเอกสารไม่เหมือนกันอะ บางที่ก็เอาหลายหลายฉบับหลายอะไรเงี้ยนะคะ เออ ก็ ปวดหัวกับเอกสารมากๆเลย เพราะว่าต้องต้องไปประทับตราหลายรอบนะคะ ประทับตราที่ฟินแลนด์ก็เออเนี่ยวันจันทร์หน้านะคะ ก็จะไปก็จะไปที่เฮลซิงกิเนาะจะไปทำเรื่องนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเมื่อวานเพิ่งได้ใบทะเบียนสมรสภาษาอังกฤษมานะก็รอให้เขาส่งมาทางบ้านเกือบสองอาทิตย์อะไรเงี้ยนะคะ เราก็จ่ายเงินไปประมาณแปดร้อย แปดร้อยบาท ก็ประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยูโรนะคะเพื่อนๆ ก็ทำเรื่องจ่ายทางออนไลน์อะไรเงี้ยให้เขาส่งมาให้ที่บ้าน พอเสร็จแล้วเราก็ต้องไปทำเรื่องพาสปอร์ตอีกของสามีเออเอกสารก็ยุ่งยากเหมือนกันนะต้องดำเนินการนู่นดำเนินการนี่อะไรเงี้ยนะคะ กว่าจะได้กว่าจะเสร็จแต่ละรอบอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องไปที่เมืองไทยอีก เมืองไทยก็ต้องไปแปลเป็นภาษาไทย แปลเป็นภาษาไทยก็ต้องจ้างเขา จ้างเขาอีก แล้วก็ต้องไปประทับตราที่กงสุลอีกอะไรเงี้ยเออหลายขั้นตอนเหมือนกันนะ <laughs> กว่าจะเสร็จแต่ละที่แต่ละรอบอะไรเงี้ยเออสามีก็จนบ่นว่าเออทำไมเอกสารมันยุ่งยากจังเลยอะไรเงี้ยนะเผื่ออนาคตสามีได้ไปอยู่ไทยนะวีซงวีซ่าอะไรเงี้ยนะมันจะได้ง่ายอะไรเงี้ยนะคะเผื่ออนาคตเนาะเรามีลูกมีอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะได้ง่าย วันนี้วันพุธนะคะเรานะคะ ก็ได้วันหยุดตั้งห้าวันเนาะก็อยู่บ้านนะไม่ได้ทำอะไร เพราะว่าไม่สบายจ้าไข้เด็กนะคะ ทั้งสามีทั้งเราเลยอะไรเงี้ยนะคะ ก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ ไม่สบายอยู่บ้านติดไข้จากคนแก่ที่ทำงานนะคะ ติดไข้มานะจากที่ทำงานเนาะก็พากันมา <laughs> นอนซมอยู่หลายวันเลยนะคะ กว่าจะดีขึ้นนะตอนนี้ก็มิวนะเริ่มดีแล้วนะคะ สามีก็ติดต่อนะคะ ติดแบบป่วยโอ้โห